มอเตอร์แดมเปอร์ อันนี้ของใหม่ครับ ตัวเล็ก รุ่นจิ๋ว ขับได้ประมาณ 0.2 ตารางเมตร หรือประมาณสัก ถ้าเป็นกลมก็ประมาณ 50-60 เซนใหญ่สุด ขึ้นอยู่กับ แบบของมอเตอร์ แบบของแดมเปอร์ด้วยนะครับ กินไฟอยู่ 4 วัตต์ 220 โวลต์ มี 3 ขั้วไม่มีไฟแสดงสถานะ แต่ตัวนี้มีไฟแสดงสถานะ อันนี้ 16 วัตต์ เฮ้ย ไม่ใช่ 16 วัตต์ 16 นิวตัน อันนี้ 1 นิวตันเมตร นี่กินไฟอยู่ 6 วัตต์ อันนี้กินไฟ 4 วัตต์ เดี๋ยวจะลอง